ตำก๋วยเตี๋ยวหรือตำเส้นเล็กครับ จุกๆกันเลยครับทุกคน น่ากินมาก ใส่ลูกชิ้นจุกๆโรยกากหมูลงไปหน่อยครับทุกคนมาเลย ลงมือกันเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน อืม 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 อร่อยมาก ใส่ลูกชิ้นใส่ผักบุ้ง ชะอม อืม หอม เมนูโปรดครับ นัวนัว ลูกชิ้นกุ้งที่กินไปวันก่อนครับทุกคน กุ้งเด้งมาก น้ำจะเป็นแบบคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับ อันนี้ลูกชิ้นหมูลุงลง ตำกินเองสะใจ ใส่ผักบุ้งบ้านด้วย ชิ้นกุ้ง อืม เดือดขึ้นจมูก กันจอง มันมาอยู่ตรงนี้ น้ำเนิ้ม ปลาร้านัวมาก นัวนะไม่เค็ม เป็นคนกินรสจัด แต่ก็แยกออกนะครับทุกคนว่าอืมจัดแค่ไหนที่เรียกว่าจัดที่เรียกว่าเค็ม <laughs> ใครชอบกินบ้างครับตำเส้นเล็ก ชอบมาก อร่อย พอเป็นแคบหมูชิ้นใหญ่เรียกแคบหมู อันชิ้นเล็กเรียกกากหมู ตัวกี้เองนะ ดูสิทุกคนว่ามันนัวแค่ไหน เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวจริงๆแหละ แต่ว่ามีน้ำปลาร้ามาราด สาวกเส้นเล็กสาวกเส้นครับ ใครไม่กินเส้นเรากินเส้น พอมีผักต่างๆใส่เข้าไปด้วยมันก็จะหอมๆกินคู่เงี้ย มันนัวมันรส มะนาว กี้จะเป็นคนกินตำพวกเนี้ยจะบีบมะนาวแค่นิดเดียวครับ เพราะว่าไม่ชอบเปรี้ยวไปไปที่น้ำส้มตำแต่ชอบเปรี้ยวแบบ มาผลไม้เปรี้ยวๆเนี่ยชอบ อู้ อู้สดชื่น มันคนละแบบกันนะทุกคน เปรี้ยวลงไปน้ำส้มตำเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ อีกแบบ เรากัดกินสดๆอย่างเงี้ยก็อีกแบบหนึ่ง แซบโพแซบโพ เดี๋ยวจะขอไปนั่งเล็มต่อครับ เล็มเสร็จเล็กๆอย่างเงี้ย จริงๆเอาขนมจีนมาลงต่อได้นะ อืม ผัก อร่อย ต่อเนื่องกันไปเลยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน เป็นกำลังใจให้ ให้ใครให้กี้นี่แหละ <laughs> อืม